สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้จะดีจะมาสาธิตเสนอวิธีการทำขนมญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เก๋มาก เขาชื่อว่าไดฟุกุค่ะ ไดฟุกุเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเลย มีไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วขาวหลายอย่างเลย แต่วันนี้จะดีจะมาทำเป็นไดฟุกุที่เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่สดห่อด้วยถั่วแดง แล้วก็หุ้มข้างนอกด้วยแป้งโมจิค่ะ เจ๋งมาก จะดีชอบมาก ตัวนี้อร่อยเปรี้ยวๆหวานๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูที่นิ่มๆด้วย <laughs> เดี๋ยวไปดูส่วนผสมกันค่ะว่าส่วนผสมของไดฟุกุสตรอเบอรี่ที่จะดีวันนี้จะเสนอเนี่ย เรามีใส่อะไรกันไปในนั้นบ้างค่ะ โอเค เรามาดูส่วนผสมกันเลยว่าส่วนผสมญี่ปุ่นญี่ปุ่นของเราวันนี้จะมีอะไรบ้าง เราจะมีที่พระเอกนางเอกของเราก่อนเลยเป็นสตรอเบอรี่สดค่ะ จะดีคัดไซส์มาให้เขาเท่าๆกัน ถ้าใครจะเป็นเล็กจะใหญ่ก็ให้เท่าๆกัน แล้วก็มีถั่วแดงค่ะ อันนี้เป็นถั่วแดงกวนหรือเรียกว่าอังโกะก็ได้เป็นอังโกะอาซุกิค่ะ สูตรตัวนี้เข้าไปหาชมได้ที่ food travel dot t v ค่ะ จะดีทำไว้เรียบร้อยแล้วเป็นถั่วแดงกวนสไตล์ของจะดีเอง แล้วก็เรามาดูแป้งตรงนี้กัน เป็นแป้งไดฟุกุหรือว่าเป็นแป้งโมจิเนี่ยแหละ เพื่อจะมาทำไดฟุกุตัวนี้ โอเค เราจะเริ่มกันที่ตัวนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ มีแป้งข้าวเหนียว มีแป้งข้าวเจ้า อันนี้เป็นแป้งแป้งข้าวโพดค่ะ หรือเรียกว่า cornstarch ก็ได้ แต่ว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยมันจะมีสองตัว มีแป้งเป็น corn flour กับ cornstarch cornstarch มันจะหายากหน่อย คือเขาจะละเอียดกว่า หาซื้อยาก ถ้าหาซื้อไม่ได้จริงๆ ก็เป็นแป้งข้าวโพดธรรมดาค่ะ ที่เขียนว่า corn flour ก็ใช้ได้เหมือนกัน ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่านี่ขอเป็นน้ำสะอาดนะคะ เนาะ น้ำสะอาดละกัน เราจะเอามาทานกัน โอเค สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดนี้เข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ค่ะ ไปเริ่มทำตัวไดฟุกุกันเลยค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกจะดีจะเริ่มทำที่ตัวสตรอเบอรี่กันก่อน ก็คือสตรอเบอรี่ที่เราคัดไซส์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพราะบางทีเขาจะมีดินติดอยู่ แล้วก็เราจะหั่น แต่ว่าอย่าหั่นลึกมากนะคะ เราหั่นแค่ตัวก้านเขาหลุดออกไปอะค่ะ คือถ้าเราเด็ดเนี่ย ปึ๊บ เดี๋ยวเราเด็ดให้ดู ถ้าเราเด็ดเนี่ย เราก็ยังจะมีตัวก้านหลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีการหั่น อืม พอหั่นเสร็จปุ๊บ เราจะเอาเจ้าสตรอเบอรี่ที่เราคัดไซส์ไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย วางลงบนกระดาษ เพราะว่าเขาจะได้ซับตัวชื้นๆออกไป ให้แห้งเนี่ยแหละ พูดง่ายๆ เราต้องหั่นให้ลึกพอที่ที่ก้านเขาจะหมดอะค่ะ ไม่งั้นเราจะได้ทานก้านสตรอเบอรี่กันด้วย โอเค เดี๋ยวจะดีจะทำตัวสตรอเบอรี่มาให้เสร็จก่อนแล้วไปดูขั้นตอนต่อไปของการทำไดฟุกุ วันนี้จะดีญี่ปุ่นเปล่า มีจุดๆด้วย <laughs> โอเค ไปดูขั้นตอนต่อไปกัน ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนการทำถั่วแดงเนี่ยค่ะ เราจะเอามาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆเหมือนที่จะดีปั้นเอาไว้ ล้างมือให้สะอาดก่อนที่เราจะทำขนมนะคะ เพราะว่าจะดีจะใช้เป็นมือเลย ก็กะให้ลูกเท่าๆกัน หรือว่าใครจะเป็นใช้ชั่งเอาก็ได้ค่ะ ให้เขาเท่าๆกัน ก็คือเราจะแบ่งให้เท่าๆกันก่อน นะ ขออันนี้ออกได้ไหม จะได้เห็นกันชัดๆ ฟึบ เท่ากันยังอ่ะ โอเค แล้วเราก็จะปั้น ให้เขากลมๆ เนี่ยค่ะ ปั้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะดีขอปั้นให้เขาเท่ากันทุกลูกก่อนค่ะ แล้วไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่สตรอเบอรี่เรียบร้อยไปแล้ว แล้วก็ถั่วแดงเราเรียบร้อยไปแล้ว เรามาทำแป้งโมจิกันค่ะ แป้งโมจิวันนี้จะดีจะเป็นโมจิ เอ่อ เรียกว่าธรรมชาติรส ธรรมชาติสุด original สิเนาะ เออ เนี่ยแหละ เราจะไม่มีน้ำตาล ไม่มีเกลืออะไรลงมาในนี้เลย เพราะว่าเราจะมีรสชาติจากสตรอเบอรี่กับมีตัวที่เป็นถั่วแดงเรียบร้อยแล้ว ก็แป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้า ลงไปเลย แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เป็นน้ำที่สะอาด เรียบร้อย แล้วก็คน คือถ้าเป็นสูตรจริงๆของที่ญี่ปุ่นเขาเนี่ย เขาจะไม่ไม่อย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เขาจะมีแป้งของเขา เดี๋ยวให้ดูด้วย อ่า อยู่ตรงนี้ แป้งนี่แป้งเขาจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็ทำขั้นตอนเดียวกับที่จาดีกำลังจะทำ แต่ว่าแป้งตัวนี้หาซื้อยากมาก หรือว่าจะไม่ได้เลยก็ได้ จาดีไปสอยมาตอนไปเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยดัดแปลงสูตรให้เป็นของไทย เพราะว่าถ้าเราใช้เป็นแป้งของไทยที่ไม่ได้ผสมอย่างเงี้ยค่ะ กลิ่นมันจะไม่ได้ แล้วก็ความเหนียวของเขาจะไม่ได้ ก็เลยต้องมีการดัดแปลงนิดหน่อย เดี๋ยวอาจจะงงว่าพอไปดูสูตรที่ญี่ปุ่นทำไมมันไม่ใช่แบบนี้ เพราะว่าแป้งเขากับแป้งเราจะมีลักษณะที่ทำออกมาจะต่างกัน เราก็เลยต้องดัดแปลงให้แบบเข้ากับแป้งบ้านเรามากที่สุด เพราะฉะนั้นแป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้าก็ตามตลาดเลยค่ะ ตัวนั้นเลย โอเค ตอนนี้เขาเหนียวได้ที่ละ คนเข้าละ เราจะใส่ชามผสมที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ เพราะว่าไดฟุกุของเราวันนี้จะทำแป้งให้สุกโดยใช้ไมโครเวฟ ก็กรองเขานิดหนึ่ง จะได้ไม่มีแป้งที่เป็นไตๆ อืมเรียบร้อย คราวนี้ก็หมดปัญหาเรื่องเม็ดไตแป้งแน่นอน โอเค เข้าไมโครเวฟกันดีกว่า เราต้องใช้ชามหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่เขาไม่เข้า เข้าไมโครเวฟได้ จะใช้เป็นชามใหญ่ๆ แล้วก็เอาจานมาครอบด้านบนก็ได้นะคะ ถ้าไม่เป็นเซตอะไรประมาณนี้ แล้วก็เข้าไมโครเวฟค่ะ เข้าที่เริ่มที่สองนาทีก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆบวกไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะสุก อาจจะต้องสองรอบถึงสามรอบ ลองดูแล้วกัน โอเค จะดีจะเอาสองนาทีแรกก่อนนะ ไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ค่ะ ตอนนี้ครบสองนาทีแล้ว มาดูกันข้างในนี้ ตันแตน เขาจะยังไม่มีทางหรอกที่จะสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ขอบขอบเขาจะสุกก่อน แล้วตรงกลางเขาเนี่ยจะยังไม่ค่อยสุก ก็เหมือนไมโครเวฟเนี่ยแหละ เขาปล่อยความร้อนออกมา เราก็ต้องคน นิดหนึ่ง แล้วก็ลองดูอะค่ะ เพราะว่าไมโครเวฟแต่ละบ้านเนี่ยก็ให้ความร้อนไม่เหมือนกัน แล้วก็อยู่ที่ภาชนะด้วยแต่ละใบก็ไม่เท่ากัน บางบ้านอาจจะบวกไปสองนาทีและอีกหนึ่งนาที บางบ้านอาจจะสองนาที สองนาที บางบ้านอาจจะแล้วแต่เลย นิดหนึ่งก็ค่อยๆทำไป ถ้าลองดูตอนจารีทำโมจินะ มันก็เนี่ยค่ะ มันคือแป้งเดียวกัน แป้งที่ทำออกมานี้เขาเรียกว่าโมจิ พอเอาไปทำเป็นไส้อย่างนู้นก็เป็นไดฟุกุ ถ้าตัวแม่ของมันเลยก็คือเป็นโมจิ แล้วก็แตกแขนงออกมาเรื่อยๆ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะดีจะต่อแค่หนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็ลองดูเขาว่าสุกหรือยัง ยังไม่สุกก็เพิ่มลงไปอีก จนกว่าเขาจะสุก ป่ะ ทำไมโครเวฟต่อ ค่ะ ตั้นแตนกันดีกว่า ตั้นแตนสุกเรียบร้อยแล้วจะดีบวกอีกกี่นาทีเนี่ย เมื่อกี้งง หนึ่งนาทีกับอีกครึ่งนาทีอะไรประมาณนั้นนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนจนเขาสุก แล้วก็ร้อนนะตอนเนี้ย ดูรู้ได้ยังไงว่าเขาสุก ถ้าเขาไม่มีสีขาวๆเหมือนตอนแรกอะ่ะ มันกลายเป็นใสๆหมดแปลว่าเขาสุกเรียบร้อยแล้ว ดูข้างล่างข้างบน โอเค เขาสุกแล้ว เดี๋ยวขอเตรียมที่สำหรับแบ่งเขาเป็นชิ้นๆกันไปค่ะ ตอนนี้เราจะแบ่งแป้งละ เตรียมที่เรียบร้อยแล้ว มือเลอะแป้งไว้ คือล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วค่อยเอามือลงแป้งป้าบเนี่ย เรียกว่าเอามือลงแป้ง แล้วก็ร้อนนะ ระวังนิดนึง ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ใส่ถุงมือที่มันถุงมือผ้าค่ะ กันร้อน แล้วก็เราจะเอาแป้งเขา เจ้าตัวแป้งโมจิเนี่ยค่ะ ที่จะมาทำไดฟุกุเนี่ย ลงแป้งเลยถ้าใครอยากได้เป็นไดฟุกุสีชมพู สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง สีน้ำตาลอะไรเงี้ย ลองเข้าไปดูในสูตรของโมจิก็ได้นะคะ แต่อันนี้เป็นแบบว่าธรรมดาสีขาว โอเค เราจะมาแบ่งเจ้าแป้งนี่กัน จะใช้มีดใช้ดึงใช้กรรไกรอะไรก็ได้ แต่ว่าเพื่อไม่ให้มือเลอะมาก เพราะว่ามีคนดู เราอยู่หลายคนนัก มือเลอะเทอะเกินไป แล้วก็จะแบ่งออกเป็น เก้าชิ้นเนี่ยนะ เก้ามันคือเท่าไหร่อ่ะ ห้า ห้าเป็นสิบ สามกับสามก็เป็นสามคูณสาม สามอัน ร้อนด้วยล่ะ ถ้าเด็กๆทำอยู่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาร้อน อืม โอเค เป็นสามคูณสาม ร้อนจริง ร้อนจริง โอเค เก้าชิ้นยัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าว หายไปไหนหนึ่งชิ้นน่ะ เก้า โอเค ได้เก้าชิ้นแล้ว เราจะเอาแป้งอันนี้ค่ะ รีบแรปแรปไว้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่แรปเอาฝาอะไรครอบไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าแรปเป็นชิ้นๆเลย เขาจะได้ไม่โดนอากาศ เพราะว่าถ้าเขาโดนอากาศเนี่ย เขาแข็งเร็วมาก อย่างเหลือเชื่อเลยล่ะ อืม จะแรปไว้อย่างนี้เป็นชิ้นก็ได้ หรือว่าจะเอาครอบไว้ทั้งจานเลยก็ได้ ยังไงก็ได้ค่ะ ให้เขาโดนอากาศน้อยที่สุด โอเค ฮึบ แต่ถ้าแรปไว้ก็จะดี โอเค ขอรีบทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เคลียร์พื้นที่แล้วไปปั้นกัน โอเคค่ะ ต่อมาเราก็หลังจากที่เราไปทำแป้งเรียบร้อยแล้ว ให้ดูว่าแป้งเขาออกมาเป็นถุงๆอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะที่บอกไปแค่คลุม cover ข้างบนไว้ก็ได้ แล้วก็มาทำตัวสตรอเบอรี่กับถั่วแดงกันก่อน ล้างมือให้สะอาดค่ะ อย่างที่บอกไป เพราะว่าเราไม่สามารถใช้อุปกรณ์อื่นได้เลย นอกจากมือของเราเองเนี่ยแหละ อุ้ย อุ้ย อ่า ทำไมเราถึงแรปเอาไว้ เพราะว่าเราล้างเรียบร้อยหั่นเรียบร้อยแล้วกระดาษลงแล้ว ถ้าเราอยู่ในห้องแอร์หรือต่อให้เป็นห้องธรรมดาก็ตามเนี่ยสตรอเบอรี่เขาจะค่อยๆเฉาหรือเรียกว่าเหี่ยวลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราแรปไว้เขาจะได้ไม่โดนอากาศค่ะ แล้วก็เจ้าถั่วถั่วแดงกวนของเราหรือเรียกว่าอังโกะของเราเนี่ย ก็เหมือนกันค่ะ มันจะขอบขอบรอบๆของเขาอะค่ะ ตัวผิวเขาอะจะแข็งขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ปิดไว้เพราะว่าเขาสัมผัสอากาศ เพราะฉะนั้นเราก็ปิดเขาเอาไว้ แล้วก็มาดูวิธีการปั้นกันว่าวิธีการปั้นทำไง เราเริ่มจากเลือกสตรอเบอรี่มาหนึ่งลูกค่ะ แล้วก็ ถั่วแดงที่เราทำกลมๆไว้เนี่ยแหละไซส์เขาจะเท่ากันแล้ว แล้วก็ ทำให้เป็นอย่างนี้ แล้วก็วิธีการปั้นอย่างงงนะ คือรอบแรกตอนเนี้ย เอาอย่างนี้ลงก่อน เอาตัวก้นตัวขั้วของเขาอะค่ะ ลงข้างล่าง เอาจุดแหลมๆขึ้นข้างบนก่อน แล้วก็ค่อยๆปั้นเขาขึ้นมา ตอนนี้แหละเราจะรู้แล้วแหละว่าถั่วแดงกวนของเราเนี่ย โอเคหรือเปล่า ถั่วแดงกวนถ้ากวนไม่โอเคเนี่ย มันจะปั้นไม่ได้ แต่ว่าเขามีซื้อสำเร็จเหมือนกัน ถ้ากวนเองเราจะมั่นใจเนาะ ทำเองไงก็อร่อยกว่าอยู่แล้วล่ะ ทำเองได้ค่ะ สูตรที่ Food Travel ของเราจะดีทำไว้เรียบร้อยแล้ว อืม ก็อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้เขากลม อย่างงนะว่าตรงไหนหัวตรงไหนก้น เพราะว่าถ้าทำขนมออกมาแล้ว เราตัดออกมาแล้วชิ้นเขาสวยตรงค่ะ จะอร่อยมาก จะดูสวยมาก โอเค ตอนนี้ตรงนี้ก็เป็นหัว ตรงนี้เป็นก้น ตรงนี้เป็นหัว ตรงนี้เป็นก้น โอเคนะ วางไว้ เสร็จละหนึ่งลูก แล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนหมดครบทุกชิ้นเลย เดี๋ยวจารีจะทำไปเรื่อยๆก่อนนะ โอเค ค่ะ หลังจากห่อสตรอเบอรี่ ไม่ใช่สิ ห่อถั่วแดงข้างในเป็นสตรอเบอรี่ ห่อสตรอเบอรี่ไส้ นั่นแหละ ถั่วแดง <laughs> สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ไส้ข้างนอกเป็นถั่วแดง เออ พูดยากเนาะ เนี่ยแหละ เราก็มาทำถ้วยเตรียมเอาไว้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะห่อรอบสุดท้ายแล้ว <laughs> เออ ยากจัง อ่ะ เราก็มาห่อกัน ก็ ตัว สตรอเบอรี่ข้างนอกเป็นถั่วแดงเนี่ยค่ะ เอาออกมาหนึ่งอัน แล้วก็ เจ้าแป้งนี่หนึ่งก้อนค่ะ เพื่อไม่ให้ติดมือเราก็เหมือนเดิมค่ะ แป้งที่ลงนี้เป็นแป้งคอนสตาร์ชหรือเรียกว่าเป็นแป้งข้าวโพดก็ได้ ปึ๊บ ลงที่ฐานด้วย หนึ่งชิ้น ตอนที่เราแบ่งเป็นชิ้นๆนะคะ ถ้าเราแบ่งได้เท่ากันทุกชิ้นเนี่ยมาเขาก็จะดีกว่าให้เขาเท่ากัน อืม แล้วก็กลางๆ ให้เขาบางๆ แล้วก็นี่แหละขั้นตอนที่เราจะงง ตรงนี้คือหัวสตรอเบอรี่ ตรงนี้คือข้างล่างสตรอเบอรี่นะ นี่คือหัวสตรอเบอรี่ นี่คือข้างล่าง เอาหัวหันลงข้างล่างนะคะ นี่ นี่หัวนะ คว่ำแล้วนะ ปึ้ง คว่ำแล้วนะ ลงข้างล่าง ด้านสวยก็จะอยู่ข้างล่างแล้ว ก็ค่อยๆ ดึงแป้งเขาขึ้นมา นะคะ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ครบทุกลูกเลย ห่อเขาอย่างนี้ ถ้าเขาติดมือมือเราก็ต้องโดนแป้งนิดนึง ด้านที่ไม่สวยก็จะเป็นด้านก้น ค่อยๆขึงแป้ง ถ้าติดมือปุ๊บก็ ลงแป้ง นี่แหละ เก็บเก็บสตรอเบอรี่เราลูกใหญ่หน่อย ฉะนั้นเราก็จะห่อแบบ กินเต็มน้ำเต็มเนื้อหน่อย อืม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ คลุกๆแป้งนิดหนึ่ง เห็นไหม ด้านสวยก็จะเป็นด้านบนที่หัวเป็นแหลมๆ และด้านข้างล่างก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เก็บให้เขากลมๆ เผื่อแป้งเขาเยอะแล้วก็ตีๆเขาหน่อย เหมือนไหมเหมือนที่เราซื้อทานไหมแต่ว่าค่อนข้างหาซื้อยากนิดนึงถ้าเป็นอย่างนี้ หรือว่า Little Sweet ก็มีค่ะ อร่อยด้วย ไปได้ อืม อย่างนี้แล้วก็ถ้วยเมื่อกี้ค่ะ ก็ลงไปเลย ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆเลยให้ครบจนเสร็จแล้วก็อย่าลืมว่าทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บไปทำชิ้นอื่นอย่าลืมปิดเขาด้วยนะคะ ไม่งั้นเขาจะแข็ง โอเคขออนุญาตไปทำให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ค่ะ ตอนนี้ก็ปั้นครบทุกลูกแล้วค่ะ ออกมาเขาก็จะมาเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะมาจัดกัน ถ้าทานเลยก็ใส่จานค่ะ ถ้ายังไม่ทานก็ใส่กล่อง หรือว่าจะใส่เป็นแบบ ที่หิ้วที่หิ้วเก็บเอาไว้ยังไงก็ได้ค่ะ ก็คือมาจะหยิบออกมา แล้วก็ใส่กล่องกัน อืม ถ้ายังไม่ทานนะคะ ก็เก็บเอาไว้อย่างนี้ก่อน ได้เก้าลูกพอดีเลย อืม ใช่ ไม่บอกเลยว่าไดฟุกุอ่ะ ภาษาญี่ปุ่นมันแปลว่าโชคดีด้วยแหละ แล้วก็เขาไว้เหมาะสำหรับให้กันวันปีใหม่ หรือว่าวันที่แบบจะให้กันอวยพรใครอย่างเงี้ยค่ะ เขาเลย ให้ไดฟุกุกันเป็นของขวัญหรือว่า เป็นของที่ให้กันเนี่ยแหละประเพณีของเขาสำหรับถ้าใครชอบตัวนี้นะคะ อัตราส่วนเข้าไปติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ food travel dot t v ค่ะสำหรับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ